คลอดแล้วนะครับ ตัวแรกได้ตัวผู้เนาะ เดี๋ยวเรารอลุ้นว่าจะ คลอดอีกไหมนะครับท้องเบลอเลย ส่งท้ายปีเก่าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เมื่อเช้าคุณครูมาให้อาหารเนาะเขาเป็นนอนไม่ คือกว่าจะนอนได้ก็ คลอดแล้วในอีกตัวนะครับเป็นตัวผู้อีกแล้วนะครับ คลอดง่ายอยู่นะครับพอนอนปุ๊บก็ เบ่งแล้วก็คลอดเลยเนาะ ได้ตัวผู้มา2ตัวแล้วนะครับ ดูซิว่าจะได้อีกไหมนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับคลอดเสร็จแล้ว เนาะ ได้ทั้งหมดแฝด3นะครับ เห็นไหม โน่น คลอดแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้รกก็ออกเรียบร้อยนะครับรกก็ ออกมาแล้วเนาะ ก็ ถ้าเกิดสมมติว่าสัตว์คลอดลูกนะครับถ้ารกไม่ออกนี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ นะครับ ปรากฏว่าเฮงมากเลย ได้3หนุ่ม3มุมเลยครับ กบแท่งมอสเลย กบแท่งมอส <laughs> นี่ฮะ คุณแม่มือใหม่นะครับท้องแรกนะครับได้แฝด3เลยเฮงเฮงเฮงเลยนะครับผมต้อนรับ ปีใหม่เลยนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับคุณครูก็จะฉีดยาแก้ปวดลดไข้ให้นะครับก็คล้ายๆกับหมูนะฮะอาจจะมียาแก้อักเสบบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าฉีดยาแก้อักเสบนะครับอย่างพวกเพนสเต็ปนะ ก็บางทีถ้าฉีดมากไปแพะก็จะน้ำนมแห้งได้นะครับดังนั้นควรใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับก็เช่น ยาที่เราตามนะครับตามยาหลังคลอด ก็คือ ไดโคฟีแนกนะครับแก้ปวดลดไข้แล้วก็ แก้อักเสบนะครับพอวันที่2คุณครูก็จะกรอกยาสตรีนะครับเพื่อขับน้ำคาวปลาขับเลือดที่ตกค้างให้นะครับหลังจากนั้นก็ฉีดวิตามินให้นะพวกคาโตซานหรือ AD3E ได้ครับผมครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ แพะหลังคลอดนะครับเราควรตามยาอะไรบ้างนะครับผมครับก็ถือว่าเป็นโชคดีต้อนรับปีใหม่นะครับได้แม่สาวท้องแรกเลยนะครับได้แฝด3นะครับผมครับก็โอเคครับผมครับก็วันนี้ก็มาแชร์และมาแบ่งปันนะครับความประทับใจให้กับFC และก็เพื่อนเกษตรผู้เลี้ยงแพะด้วยกันนะครับผม ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยกันครับผมครับต้อนรับปีใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ KruThan Farm by ครูธันประธรรมนะครับฟาร์มแพะลูกผสมบอเลือดสูงนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับใครสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ ทักโทรมาได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับผมครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาทำอะไรนั้นก็ฝาก เป็นกำลังแรงใจให้กับ KruThan Farm ด้วยนะครับผมครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ